ช่วงล่างชุดนี้จบแน่ นิ่งแน่ โค้งมันแน่ใน Fortuner TRD ครับ
สวัสดีครับ วันนี้นะครับพามาชมกับอีกคันหนึ่งคันนี้เป็น Toyota Fortuner ตัว TRD ปี 2019 นะครับลูกค้ายังช่วงล่างเดิมๆอยู่เลย วันนี้บอกว่าอยากอัปเกรดช่วงล่างให้ดีขึ้น เพราะว่าส่วนหนึ่งนะครับเป็นคนที่ใช้ในการเดินทางไกล ขับรถเร็วครับเขาบอกความเร็วถ้าเดินทางนะ 150 160 ตลอดครับ วันนี้เลยอยากอัปเกรดช่วงล่าง ตอนแรกนะครับลูกค้าบอกว่าจะไม่กะเปลี่ยนโช้คก่อนอยากลอง Z-Link ครับแต่อาการที่เขาบอกมาด้านหน้ามีการโยกโยนเยอะๆครับก็เลยบอกว่าถ้าอาการนี้ส่วนหนึ่งว่ารถอายุเยอะแล้วฮะโช้คน่าจะเสื่อมสภาพแล้วเปลี่ยนโช้คก็จะช่วยได้ลูกค้าเลยตัดสินใจว่าวันนั้นก็เปลี่ยนโช้คเลยวันนี้เลยจัดเป็นเซตนี้ครับ อะไรบ้างอ่ะเดี๋ยวเราพามาชมกัน สำหรับเซตนี้นะครับก็เป็นเซตที่ใครชอบความเร็วนะครับแล้วก็ไม่ต้องการความตึงตังมากไป ทำความเร็วได้และยังโอเคอยู่ชอบความแน่นครับเซตนี้เลย Profender ด้านหน้านะครับเป็นโช้คตัว Profender Queen Series นะครับปรับเต็มระดับจะปรับเป็นขา rebound นะครับตัวปรับอยู่ด้านบนจะมาพร้อมสปริงครับตัวนี้จะไม่ได้เป็นตัวที่แข็งตึงตังมากเกินไปนะครับส่วนด้านหลังนะครับก็เป็นตัว Mono 2.0 sub tank แยกครับ ข้อดีของ sub tank แยกอย่างที่ผมเคยบอกไปนะครับเราสามารถวาง sub tank ในตำแหน่งที่เราปรับได้ง่ายครับไม่ต้องมุดเข้าไปปรับมากเพราะไม่งั้นนะครับถ้าเป็นตัว piggyback มันอยู่ในสุดเห็นไหมฮะมันจะปรับยากแต่การที่เราเป็น sub tank แยกนะครับมันทำให้เราวางตำแหน่งที่โอเคแล้วปรับได้แน่นอนครับโช้คปรับได้ต้องปรับนิ่มได้ มาพร้อมกับตัว Z-Link ครับจาก S.T.B Power ช่วยลดช่วงล่างที่นิ่งขึ้นแน่นขึ้นครับเราปรับโช้คนิ่มได้เราจะเอาทั้งหมดนี้นะครับใส่เข้าไปในคันนี้ครับ Toyota Fortuner ตัว TRD เสร็จแล้วเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาชมกันอีกทีครับ โดยโช้คหลังนะครับต้องสังเกตที่ nameplate นะปะมันจะมีตัว R อยู่ครับก็คือโช้คด้านขวานะส่วนด้านซ้ายจะเป็นตัว L เพราะถ้าใส่สลับนะครับมันจะมีปัญหาถึงนี่ครับตัวข้อต่อ คือเขาวางตำแหน่งมาแล้วเพื่อให้ หลบหรือว่าไม่โดนชิ้นส่วนช่วงล่างรถนะครับ
ในการติดตั้งตัว Z-Link นะครับกำหนดจุดตรงหมุดกลางนะครับจะมีการดึงล้อเข้ามานะครับเพื่อให้ล้ออยู่ center ไม่ล้นข้างใดข้างหนึ่งครับ
ตอนนี้นะครับเราก็ติดตั้งตัวจับแขนด้านซ้ายนะครับแล้วก็ตัวจับแขนด้านขวาพร้อมกับสร้างตัวหมุดเชื่อมตรงกลางพอเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็มีการถอดโช้คอัพเรียบร้อยแล้วกำลังจะขั้นตอนต่อไปคือการติดตั้งโช้คอัพใหม่เข้าไปนะครับ อันนี้ก็เป็นช่วงล่างที่เคลียร์พื้นที่แล้วพร้อมจะรับอุปกรณ์ใหม่ๆเข้าไปครับ ตอนนี้นะครับเราก็ติดตั้งตัวโช้คอัพด้านหลังเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับอย่างที่บอกครับโช้คที่เป็น sub tank แยกเห็นไหมฮะเราสามารถติดตั้งไว้ตรงปลายของตัวรถได้ไหมฮะเราสามารถไม่ต้องพูดง่ายเราไม่ต้องมุดเข้าไปปรับอะเราแค่เอื้อมมือไปปรับก็ปรับได้เลยครับ ส่วนคันนี้นะครับผมจะปรับความ นุ่มความแข็งโช้คอยู่ที่เบอร์2เห็นไหมเบอร์2ใครที่ปรับเบอร์มากกว่านี้นะครับแข็งใช่ไหมหรือว่ากระแทกใช่ไหมปรับนิ่มดูครับแต่ถ้านิ่มเดินไปแล้วรถมันเสียอาการใส่ Z-Link ครับจบแน่ ด้านหน้าครับก็มีการอัปเกรดโช้คใหม่นะครับของเดิมตัวนี้จะเป็น โช้ค TRD นะครับ เราอัปเกรดใหม่เป็นตัว Profender ครับ Queen Series
โช้คหน้านะครับ เมื่อติดตั้งเสร็จแล้วจะเป็นอย่างนี้ครับ ก็คือจะ หันโลโก้ออกด้านนอกครับ แล้วก็จะพอดีกับมือเดิมเลย สำหรับตัวปรับตัวนี้นะครับ จะอยู่ด้านบนของอย่างนี้ ทวนเข็มนะครับ คือนิ่มตามเข็มคือแข็งครับ ก็ปรับตามที่เราชอบได้เลย
เมื่อติดตั้งทุกอย่างเสร็จแล้วนะครับ หน้าตาด้านหลังจะออกมาแบบนี้เลยครับ ก็จะเป็นโช้ค2ข้างนะครับ Profender ตัว sub tank แยกครับ ซึ่งทั้งสองข้างนะครับ ผมปรับไว้ที่เบอร์ 2 ทั้งคู่ก็คือได้ความนุ่มนวลนะครับ ขายุบยุบลึกๆครับ แต่ไม่ย้อยไม่โยนเพราะเรามี Z-Link อยู่ครับ ส่วนด้านหน้านะครับ ก็ล้อเดิมทุกอย่างเดิมเพิ่มเติมคือโช้ค Profender ตัว Queen Series ครับ นี่ครับ รูปแบบหน้าตาเมื่อติดตั้งเสร็จแล้ว คันนี้นะครับ ลูกค้าเลือกติดตั้งเป็นตัว ball joint นะครับ สีดำแบบเชื่อมตอนแรกเลยลูกค้าบอกว่าอยากลองแค่ตัว Z-Link ก่อน มีแผนจะเปลี่ยนโช้คภายหลัง แต่เมื่อคุยกันอย่างที่บอกครับ ลูกค้าบอกทั้งนั้นทีเดียวจบๆไปเลยครับ ในรับคำแนะนำที่ดีแล้ว วันนี้เลยจัดเซตนี้ไปครับ ก็ออกมาตามสไตล์และการใช้งานลูกค้าเลยครับ ข้อดีของโช้คที่เป็นโช้คตลาดนะครับ เมื่อมันมีปัญหาหรือมันต้องซ่อมแซมบำรุงรักษานะครับ มันสามารถหาอะไรได้ค่อนข้างง่ายครับ อันนี้คือประเด็นที่ลูกค้าต้องการ อย่างที่บอกครับ มีการทำเกี่ยวกับช่วงล่างด้านหน้า สิ่งสำคัญเลยคือการตั้งศูนย์ครับ เพราะไม่งั้นศูนย์ล้ออาจจะเพี้ยนและมีปัญหาได้ สำหรับคันนี้นะครับ ภายนอกลูกค้าคือเดิมๆนะครับ ล้อเดิม แต่เราอัพความสูงขึ้นมาให้นิดนึง เพราะได้ทรงที่มันสวยขึ้นครับ ก็จะออกมารูปแบบประมาณนี้เลย ภายนอกดูเดิมๆ เพิ่มเติมคือช่วงล่างที่ไม่ธรรมดาเลยครับ คันนี้ จะวิ่งทางใกล้ วิ่งทางไกล วิ่งช้าวิ่งเร็ว ถือว่าชุดนี้ตอบโจทย์การใช้งานของลูกค้าตรงๆเลยครับ ถามลูกค้าว่าเป็นไงบ้างลูกค้าบอก firm กว่าเก่าครับ แน่นกว่าเก่า เข้าโค้งนี่แน่นเลยครับ อันนี้จะเป็นราคาของชุดนี้พร้อมติดตั้งและตั้งศูนย์นะครับ ใครสนใจชุดนี้หรืออยากได้ชุดไหนๆ อยากได้คำแนะนำจากทางร้าน สามารถโทรมาสอบถามได้ทุกช่องทางเลยครับ ทางเรายินดีจะเสิร์ฟข้อมูล และก็แนะนำให้มันตรงกับความต้องการลูกค้ามากที่สุดครับ